ครับวันนี้วันหยุดนะครับ
มันหยุดแต่เราไม่หยุด
แต่เพียรนภา แต่เพียรนภาทำงานครับ
โอ้ยอย่าว่าหยุดก่อนเนาะ ฮะ
ใช่
งานหลายก็เฮ็ดไปก่อนจ้าหมดแล้วก็บ่ได้เฮ็ด ช่วงนี้งานเงียบมากเลย แย่งงานพี่น้อง งานสีสี เออผู้ใดว่างมาจอบเด้อ มาเข่าคอซอยแน่
ช่วงนี้งานคอกลม ก็พอได้ทำนะครับ
พอได้เฮ็ดจ้าแต่มันก็เร่ง
ครับ แต่ เป็นงานค่อนข้าง
งานมันก็ด่วน
ค่อนข้างหลายสีเพราะว่าเป็นงานขายนะครับ
ขายหลายสีสวย
ก็ มีทำดีกว่าไม่มีทำเนาะ
ก็ต้องเลือกงานจ้ะช่วงนี้มีหยังเฮ็ดอย่างเดียว
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ก็ตกงานพร้อม
<laughs>
หยุดเราก็อยู่ เบิดงานแล้วเขาจังค่อยหยุดพี่น้อง ตอนนี้หยุดบ่ได้ แยกใส่เขียนเกี่ยวก่อน
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างลานะครับ
ลา
ดูงานลากัน หน้าบ้านก็จะมีรถวิ่งผ่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยเสียงรถ
ธรรมดา ตั้งบ่เงียบเหงา
แต่ งานสีดำนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ดูแขนช่างเลยครับ ติดแต่สีดำเต็มเลย แต่เราก็ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ ใส่แมส เพื่อกันฝุ่นละออง ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นี่เป็นฝุ่นผ้า
มันมีสีซ้ำกันผลเลย
<laughs> อันนี้เรา
ดูแลตัวเองนะคะ
นะครับ
ทั้งฝุ่น พี เอ็ม และฝุ่นผ้าค่ะ <laughs> โอเคงาน
ก็จะแยกงานไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการที่ เวลาหยิบทำแล้วมาทำสะดวก ต้องทำทีละสีนะครับ แยกสีแยกไซส์นะครับ ไว้ให้ช่าง อันนี้เป็นหน้าที่ของเพ็ญนภาคนเดียว
ลายงามปะ เดี๋ยวโอเวอร์ไซส์จ้ะ จับหน้าหลังใช้กัน จับคู่ให้พร้อม ผู้ใดว่างกับมาจอบเลยจ้ะซุมื้อนี้
ต้องการช่างโพ้งด่วน
<laughs> ส่งมาจอบ
โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เอาไปแจกงานต่อละจ้า
ครับ